ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับใน เอฟ พี สี่ นะครับ ในบทที่สามนะครับการจัดแผนพัฒนาการผลิตและการบริการนะครับในเรื่องที่หนึ่งนะครับวันนี้กูจะมาสอนเรื่องการกำหนดทุนการผลิตหรือการบริการนะครับในส่วนในหัวเรื่องที่สองนะครับก็คือการวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือบริการนะครับ ส่วนในเรื่องที่สามนะครับก็คือการกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือบริการส่วนในเรื่องที่สี่ก็คือการกำหนดแผนกิจกรรมต่างๆนะครับส่วนในเรื่องที่ห้านะครับการพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการต่างๆนะครับ ก่อนที่ครูจะสอนวันนี้ใน เอฟ พี สี่ นะครับครูจะให้เราไปดูคลิปการสอน ทางวิดีโอคลิปกันก่อนนะครับว่าวันนี้เขาจะให้แนะนำในการจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือบริการเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวครูจะให้คำแนะนำในตอนหลังนะครับ ครับเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
หรือยัง การจะคิดถึงการวางแผนการทำงาน เราต้องคิดถึงการทำงานก่อน หากเราวิเคราะห์การทำงาน จะแยกได้เป็น สาม ข้อ หนึ่ง กำหนดจุดหมายปลายทาง สอง วาดแผนที่ที่จะเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง สาม เดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง มี สาม อย่างนี้ คนส่วนมากมักพูดว่า การวางแผนการทำงาน คือ วิธีที่เหมาะแก่การทำข้อ สาม คือ เดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่บ่อยครั้งที่เราทำได้ไม่ดีนัก เพราะเราไม่ได้ทำข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง การออกเดินโดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็เหมือนการที่จู่ๆเราปีนขึ้นเขาทันที คงเป็นปัญหาแน่ ถ้าระหว่างปีนเขาเราสับสนขึ้นมาว่า เอ๊ะ นี่เรากำลังปีนเขาลูกไหนกันแน่ หากรู้ตัวอีกทีก็พบว่าปีนเขาผิดลูกไปแล้ว คงกลายเป็นเรื่องใหญ่ การกำหนดจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องก่อน คือสิ่งสำคัญที่สุด เป้าหมายที่ชัดเจน คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำงาน การที่เราวาดภาพเป้าหมายได้ชัดเจนหรือไม่ จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสำเร็จในการทำงาน แล้วเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะกำหนดจุดหมายปลายทางได้ ผมขอตอบว่าสิ่งสำคัญคือการจินตนาการ ไม่ใช่แค่จินตนาการแบบคร่าวๆ แต่เราต้องจินตนาการให้เห็นเป็นภาพและมีความสมจริงด้วย การสร้างโลโก้คือจุดหมายปลายทางงั้นหรือ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องคุมะมง ทางจังหวัดคุมาโมโตะได้ปรึกษากับคุณคุนโดโคยามะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของจังหวัดเรื่องการโปรโมทจังหวัดคุมาโมโตะ เนื่องจากเส้นทางรถไฟสายคาโกชิมะของคิวชูชินกันเซ็ง จะเปิดให้บริการในปี คศสองพันสิบเอ็ด คุณคุนโดจึงเสนอแคมเปญว่า เรามาแนะนำของดีของคุมาโมโตะให้ทุกคนรู้จักกันดีกว่า แคมเปญนี้ให้ชาวเมืองเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ทำให้ชาวคุมาโมโตะตื่นเต้นดีใจมาก และเกิดเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่าคุมาโมโตะเซอร์ไพรส์ ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก มีการรวบรวมความเห็นว่าคุมาโมโตะมีเรื่องสุดยอดแบบนี้นะ ส่วนของที่ระลึกหรือสินค้าประจำเมือง ก็มีการติดสติกเกอร์โลโก้ของคุมาโมโตะเซอร์ไพรส์ งานที่ผมต้องทำคือการออกแบบโลโก้ของคุมาโมโตะเซอร์ไพรส์ ผมได้ฟังเรื่องราวจากคุณคุนโดและอ่านเอกสารต่างๆ แต่ก็รู้สึกเอะใจอยู่นิดหน่อยว่า แค่ทำเว็บไซต์กับโลโก้ จะทำให้คนสนใจได้งั้นหรือ ผมรู้สึกกังวล แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำโลโก้ขึ้นจนเสร็จ จนใกล้ถึงเวลา present แล้ว ผมก็ยังรู้สึกคาใจว่า
ครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อดูคลิปกันแล้วนะครับ ในเรื่องการจัดแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการก่อนอื่นที่เราจะต้องการจัดการแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการนะครับเรามาดูในการประกอบธุรกิจจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ทิศทางและเป้าหมายของการตลาด เพราะว่าในยุคปัจจุบันตลาดได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก โดยไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องผลกำไรอย่างเดียวนะครับแต่การตลาดสินค้าและบริการจะต้องมุ่งสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคด้วยดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจจะต้องจัดทำแผนพัฒนาการตลาดเพื่อเป็นผลสร้างเส้นทางของการประกอบอาชีพให้เกิดความมั่นคงการตลาดคือปัญหาหลักของการประกอบธุรกิจ นั้นมากที่สุดนะครับ เพราะมีการแข่งขันกันมากจะทำอย่างไรจะสามารถสู้คู่แข่งขันได้อย่าง อย่างเชี่ยวชาญนะครับการจัดทำแผนพัฒนาการตลาดจึงมีองค์ประกอบหลักดังนี้นะครับก็คือหนึ่งการกำหนดทิศทางและเป้าหมายของการตลาดสองก็คือการกำหนดกลยุทธ์ของเป้าหมายในสินค้าของตลาดนั้นๆนะครับส่วนสามก็คือการวิเคราะห์กลยุทธ์ที่มีความสำคัญในการในการพัฒนาตลาดและการวิเคราะห์กลยุทธ์ ทุกด้านของตลาดนั้นๆนะครับส่วนข้อที่สี่ก็คือแผนการพัฒนาเพื่อให้ทราบสถานการณ์ของตลาดและก็เป็นจุดเด่นของตลาดที่เราต้องการทำนะ จุดทั้งสี่อย่างนี้เราต้องรู้ว่าการจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการนั้นเป็นอย่างไรเราสามารถพัฒนาแผนการบริการผลิตและบริการของเราได้นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าเราไม่มีจุดสำคัญนี้เราก็ไม่สามารถพัฒนาไปได้นะครับ ครับได้ความรู้กันมากแค่ไหนนะครับ ในการเรียนวิชาการจัดทำแผนและพัฒนาการผลิตและการให้บริการ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน อี พี ห้า นะครับแล้วเราก็พบกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ